ก็หลังจากพี่โฮมได้บอกไปแล้วว่าเคล็ดลับในการเตรียมตัวสอบก็คือว่าผันให้คล่องกับหมั่นท่องศัพท์คันจินะครับก็คือเป็นการผันกริยาผันคุณศัพท์ให้คล่อง เพราะข้อสอบ PAT เนี่ยจะมีการเอาสำนวนต่างๆ ที่มีการผันกริยากับคุณศัพท์เนี่ยมาออกเยอะมากๆนะครับอ่าสังเกตตัวอย่างข้อสอบกันดีกว่าจ้ะก็จะมีคนสองคนคุยกันอ่านารินซันโตยามาดาซังอ่าสังเกตว่าข้อสอบ PAT เนี่ยมีคันจิออกเยอะมาก ออกเสียงว่ายามาดานะครับแล้วก็โอโต้ซังใครครับนี่โอโต้ซังจะมีโอโต้ซังโอกาซังนะครับโอโต้ซังก็คือคุณพ่อใช่ป่ะนะครับโอโต้ซังว่าโอเก้งกิเดสกะ คุณพ่อสบายดีไหมอ่าทีนี้ สังเกตเขาตอบว่าอะไรครับให้โอโตโตโนเทกามิอ่ามาอีกแล้วครับคันจิเยอะมากๆนะครับพยายามท่องคันจินะครับ เทกามิจดหมายจ้ะโอโตโตก็คือน้องชาย จดหมายของน้องชายอ่า keyword สำคัญคือสำนวนโซเดสนะครับอ่าผันให้คล่องหมั่นท่องศัพท์คันจินะครับการใช้สำนวนโซเดสมีอยู่สองความหมายนะครับความหมายแรกเนี่ยโซเดสแปลว่าได้ยินมาว่านะครับให้ทุกคนท่องว่าได้ยินมาว่า plain form ธรรมดานะครับได้ยินมาว่า plain form ธรรมดา ดูท่านะครับ ตัดอิ นะมัส นะครับมาท่องเร็วได้ยินมาว่า plain form ธรรมดาดูท่าตัดอินะมัสได้ยินมาว่า plain form ธรรมดาดูท่าตัดอินะมัสนะครับก็คือว่าถ้าเป็นคุณศัพท์อิอ่าอิเคโยชิคุณศัพท์นะนะนาเคโยชิก็จะตัดอิกับตัดนะทิ้งอ่าถ้าเป็น verb คือตัดมัสทิ้งจะแปลว่าดูท่านะครับอ่าถ้าแปลว่าได้ยินมาว่า ต้องผันอ่าผันเป็นรูป plain form นะครับอ่า plain form คืออะไรครับ plain form คือรูปธรรมดานะครับอ่าอย่างเช่นคำว่า อะไรครับโออิชิอร่อยใช่ไหมอ่า plain form ก็คือโออิชิเลยนะครับอร่อยนะครับ ปฏิเสธจากเปลี่ยนเป็น โอชิคุไนอ่าไม่อร่อยนะครับ past tense โอชิคัตตะ นะครับแล้วก็ปฏิเสธ past tense จากโอชิคุนะคัตตะ อ่าบางคนเนี่ยจำไม่ได้ไม่เป็นไรครับเรามาร้องเพลงพร้อมกันดีกว่านะอีคือในคัตตาคือนาคัตตาอีเคโยชิอ่าอีคือในคัตตาคือนาคัตตาอีเคโยชินะครับก็คือว่าการผัน plain form คุณศัพท์อี อ่าจะลงท้ายด้วยอีลงท้ายด้วยคือในลงท้ายด้วยคัตตาลงท้ายด้วยคือนาคัตตานะครับอ่า นี่คือ plain form ของคุณศัพท์อีต่อมานะครับเป็น plain form คุณศัพท์นะกันบ้างนะครับ คุณศัพท์นะขอหนึ่งตัวเร็วอะไรก็ได้ครับอ่าอย่างคำว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรครับสกิใช่ไหมชอบอ่าอย่างฉันชอบเธอนะสกิดาโยอ่าฉันชอบเธอนะคำว่าสกิอ่าเป็นตัวอย่างคุณศัพท์กลุ่มนะนะครับอ่าถ้าเป็นกลุ่มนะเนี่ย plain form คือจะใส่เป็นดะไปนะอ่าสกิดะ นะครับ แล้วก็ปฏิเสธ สกิจาไน อ่าสกิจาไน นะครับ past tense 好きだったนะครับแล้วก็ปฏิเสธ past tense จะ好きじゃなかったนะครับ ก็แปลว่าชอบไม่ชอบอชอบ past tense กับไม่ชอบ past tense นะครับเมื่อกี้ร้องเพลงไปแล้ว いくないかったくなかったい形容詞だじゃないだったじゃなかったな形容詞อ่าสังเกตการผันคุณศัพท์นะ plain form คือใส่ดะใส่じゃないหรือเต็มๆมันคือではないนะครับอ่า ใส่だったแล้วก็ใส่เป็นじゃなかったหรือเต็มๆคือではなかったนะครับได้ละอ่าถ้าถ้าเป็นโซ่ที่แปลว่าได้ยินมาว่าจะเป็นรูป plain form เนอะอ่าอย่างประโยคนี้จะคุณพ่อสบายดีไหมอ่าสบายดีสิฉันทราบมาจากจดหมายของน้องชายว่า สบายดีอ่าแสดงว่าต้องใส่สำนวน plain form หน้าคำว่าโซ่เนอะนะครับอ่าทราบมาว่าสบายดีนะครับทีนี้สังเกตจาก元気เป็นคุณศัพท์นะใช่ป่ะอ่าเราก็ดูเลยนะ元気な元気だ元気な元気だอ่ามีสอง choice เข้ารอบชิงจ้ะได้แก่ choice ไหนครับ choice 元気だอ่า เพราะ plain form ของคุณศัพท์นะคือใส่ดะถูกไหม好きだ元気だอ่าいいですか ก็ตัดข้อหนึ่งทิ้งไปเลยแล้วก็ตัดข้อสามทิ้งไปนะเหลือสองข้อละคือเป็น元気だそうですได้ยินว่าสบายดีนะครับอ่าตัดสินกันตรงคำบอกแหล่งที่มาอ่าตอบข้อสี่คือนิโยหรือโตอ่านะครับตอบนิโยหรือโตนะครับ มันจะแปลว่าได้ยินมาจากจดหมายของน้องชายนะบอกแหล่งที่มาจะเป็นนิโยหรือโตหรือไม่ก็นิโยเลบะอ่าท่องเร็วนิโยหรือโตนิโยเลบะนะครับอ่าก็เลยตอบ choice ข้อสี่นะครับสังเกตว่าการผันคุณศัพท์การผันกริยาสำคัญมากๆข้อสอบจะถามเราบ่อยมากๆนะครับอ่าอีกรอบเร็วอีคือในคัตตาคือนาคัตตาอีเคโยชิดาจะไนดัตตาจะนาคัตตานาเคโยชินะเป็นการผันคุณศัพท์กลุ่มอีกับคุณศัพท์กลุ่มนะนะจ๊ะอ่า ปกติ verb รูปสุภาพคือรูป ます อย่างคำว่ากินแล้วกันนะกินทาเบมัส ทาเบมัสนะครับ ทาเบมัส ถ้าเป็นรูป plain form อ่าภาษากันเองกับเพื่อนๆนะครับก็จะเป็นทาเบลึ ทาเบลึ ทาเบลึ นะครับ ก็คือให้เราจำว่าเป็น verb รูปดิกอ่านะเป็น verb รูปดิกนะครับต่อมาจากปฏิเสธคือทาเบมาแซง นะครับ แปลว่าไม่กินใช่ป่ะทาเบมาแซงนะครับ ก็ plain form ของมันคือเป็นทาเบไนอ่าเห็นในในคือไม่นะจ๊ะทาเบไนก็แปลว่าไม่กินนะครับอ่าให้เราจำว่าเป็น verb ないนะ verb ないคือเป็น plain form ของมาเซงนะครับแล้วก็ past tense คือ อะไรครับ past tense ทาเบมาชิตะนะครับ plain form คือรูปตะจะเป็นทาเบตะ อ่าก็คือเป็น verb รูปตะสุดท้ายจะใกล้หมดละนะครับทาเบมาเซนเดชิตะนะครับทาเบมาเซนเดชิตะ plain form คือทาเบนะกัตตะ นะครับ อ่าก็ให้เราจำว่าเป็น verb รูปนะกัตตะละกันเนาะอ่าก็ท่องท่องจากดิกไนตะนะขัตตะเอาดิกไนตะนะขัตตะได้ละ plain form ของคุณศัพท์อิ plain form ของคุณศัพท์นะ plain form ของ verb นะครับอ่าโอเคนะสำนวนโซ่มีสองความหมายได้ยินมาว่าใช้รูป plain form ดูถ้าจะมีการตัดตัดตัดโอเคนะครับนี่คือเป็นตัวอย่างของการผันกริยาผันคุณศัพท์ หลังจากเราได้เจอข้อสอบ part ที่เป็นการผันกริยาคุณศัพท์ไปแล้วใช่ไหมครับอ่าบุมโปอีกเรื่องหนึ่งที่ออกข้อสอบบ่อยมากคือเป็นเรื่องของคำช่วยอ่าอะไรคือคำช่วยจากคำช่วยจะเป็นการเติมหลังผู้คำนามบอกว่าคำนามตัวเนี้ย ทำหน้าที่อะไรในประโยคนะครับอ่าอย่างเช่นโกฮังโอทาเบรุกินข้าวโอเป็นการบอกกรรมเป็นต้นอ่าทีนี้ญี่ปุ่นเนี่ยมีคำช่วยเยอะมากคำช่วยโอคำช่วยเดะใช่ไหมคำช่วยนิคำช่วยโมะอ่ามีมากมายนะครับแต่หลักๆข้อสอบ PAT จะออกอยู่สามตัวเป็นตัวหลักเป็นตัวแม่คือโอเดะแล้วก็นินะจ๊ะอ่า อย่างเช่นตัวอย่างข้อสอบ ของคำช่วยกันดีกว่านะครับข้อสอบบอกว่าอาโน คาโดอ่าคาโด คาโดแปลว่าหัวมุมนะครับหัวมุมให้เติมคำช่วยนะจ๊ะแล้วก็ตามด้วยคำว่าซ้ายคือฮิดารินะครับ ให้เติมคำช่วยเหมือนกันตามด้วย verb มากาเตกุดาไซมากาเตกุดาไซนะครับ แปลว่ากรุณาเลี้ยวเลี้ยวอะไรครับเลี้ยวซ้ายใช่ป่ะฮิดาริเลี้ยวซ้ายตรงหัวมุมโน้น น้องบางคนเนี่ยชอบจำว่าอุ๊ยเดะบอกสถานที่ใช่ป่ะ พอเห็นหัวมุมโน้นใส่เดะเลยว่ะปรากฏว่าผิดนะครับเพราะว่า ประโยคนี้มันจะพิเศษกว่าชาวบ้านนะครับจะต้องเป็นคำช่วยโอะนะครับเพราะอะไรครับเพราะ keyword คือคำว่าเลี้ยวจ้ะนะมาก้าลือ มันเป็น verb ที่มีการเคลื่อนที่ผ่านบางอย่างนะครับ มันแปลว่าเลี้ยวนะนะครับ มันเป็น verb ที่มีการเคลื่อนที่ผ่านนะครับ ซึ่งคำช่วยจะไม่ใช่เดะละจะเปลี่ยนจากเดะเป็นโอะนะครับ ส่วนเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายที่ทุกคนท่องจะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายใส่นิหรือเอะก็ได้เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายใส่นิหรือเอะก็ได้นะจะเป็น คาโดโอฮิดารินิหรือฮิดาริเอะก็ได้เหมือนกันนะเลี้ยวซ้ายตรงหัวมุมโน้นนะครับทีนี้พูดถึงคำช่วยโอ มาท่องกันเล็กน้อยดีกว่าเนาะ เป็นคำช่วยตัวแม่หนึ่งตัวที่ไม่ยากนะครับคำช่วยโอโอเมื่อกี้บอกว่าโอบอกกรรมใช่ป่ะกินข้าวก็เป็นโกฮังโอทาเบรุ โอนอกจากบอกกรรมนะครับ จะเป็นกรรมตรงจ้ะ direct object ของประโยคนะครับยังเป็นการบอกการเคลื่อนที่ผ่าน อย่างประโยคเมื่อกี้ใช่ป่ะเลี้ยวซ้ายตรงสี่แยกตรงหัวมุมใช่ไหมอ่ะโอะบอกการเคลื่อนที่ผ่านนะครับ อีก concept หนึ่งบอกเส้นทางก็ได้นะเส้นทาง อ่า อีกตัวหนึ่งคือบอกออกมาจากออกมาจากไหนนะครับท่องเร็วโอะกำตรงเคลื่อนที่ผ่านเส้นทางออกมาจากโอะกำตรงเคลื่อนที่ผ่านเส้นทางออกมาจากนะครับอย่างเช่น เดินตรงไปตามถนนถนนเรียกว่ามิจินะครับ ก็จะเป็นมิจิโอ มาซึกุนะครับอิคิมัส ระวังนะตรงนี้ใส่เป็นโอเหมือนกันไม่ใส่เป็นเดะนะครับเพราะว่า เรามองว่าถนนเนี่ยเป็นเส้นทางของการเดินมิจิโอมาซึกุอิคิมัสแปลว่าเดินตรงไปนะครับ แล้วก็ อีกประโยคตัวอย่างจ้ะออกมาจาก ง่ายมากเจอบ่อยมากๆจ้ะห้องคือเฮยะใช่ป่ะเฮยะ ออกจากห้องก็เป็นเฮยะโอ นะครับเดมัสนะครับ ใส่โอเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็น concept ออกมาจากที่ไหนใส่เป็นคำช่วยโอท่องเร็วโอกำตรงเคลื่อนที่ผ่านเส้นทางออกมาจากนะครับสังเกตว่า ข้อสอบ PAT เนี่ยจะเอาคำช่วยมาหลอกเราเยอะมาก บางข้อเหมือนใส่เป็นเดะแต่จริงๆแล้วใส่เป็นโอนะครับเป็นต้นเนอะนี่คือเป็นตัวอย่างของข้อสอบ part คำช่วยหรือ Za-Shi นะครับ หลังจากที่พี่ผมบอกว่าข้อสอบ PAT จะมีหลุมพรางดักเราเยอะมากทำให้บางคนเนี่ยคะแนนไม่ดีหรือว่าคะแนนไม่เต็มอ่าก็มาดูข้อสอบตัวอย่างกันสักข้อหนึ่งแล้วกันเนอะอ่าอย่างคำว่าอย่างเป็นข้อสอบ part ให้เราเนี่ยหาประโยคที่ตรงกับโจทย์หรือว่าต่างจากโจทย์นะครับอ่าอย่างเช่นสองคนคุยกันชื่อว่าคุณอะไรครับโยชิโกะซังกับคุณคาซึมิซังคุยกันนะครับすみませんขอโทษนะคะ อะไรครับเนี่ยคาซึมิซังですかคุณคาซึมิใช่ไหมคะอ่าเอそうですがอ๋อใช่ค่ะนะครับอ่าว้าญี่ปุ่นที่อุทานว่าแบบว่าออกแนวแบบว่าเสียงดังนะบางทีมีเฮใครยินไหมเฮ ว้าวว้าจริงเหรออุ๊ยอะไรเงี้ยใช่ไหม全然わかりませんでしたฉันไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยนะครับไม่ว่า เมกาเนโอนะครับคาเกเตอิมัสตะคาระอ่า เมกาเนะแปลว่าแว่นตานะครับอ่าสังเกตที่ tense จะนะครับคาเกเตอิมัสตะมาชิตะอ่า เป็นรูป past tense ใช่ไหมอ่าถามว่าประโยคนี้ถูกหรือผิดครับคาซึมิซังวะ เมกาเนโอคาเกเตอิมัสอ่าถูกหรือผิดจ๊ะ อ่า ใครว่าถูกบ้างใครว่าผิดนะครับประโยคนี้ผิดนะครับอ่าบางคนเนี่ยเห็นแค่คำว่าแว่นตากับใส่แว่นวิคล้ายๆกันน่าจะถูกต้องปรากฏว่ามันผิดตรง tense นะครับบางคนเนี่ยใจร้อนไงอ่ารีบๆทำนะครับใจร้อน ระวังนะ ていますกับていましたเนี่ยคนละ tense กันเนอะอ่าถ้าเป็นていますคือพูดถึงปัจจุบันใช่ป่ะอ่าปัจจุบัน แต่ว่าที่เขาพูดถึงคือสมัยก่อนเนี่ยเคยใส่แว่นอ่าแสดงว่าปัจจุบันใส่หรือเปล่าครับปัจจุบันคือไม่ได้ใส่แล้วอ่านี่คือมันจะเป็นเรื่องของ tense ที่ว่าเป็นหลุมพรางให้เราผิดได้นะครับอ่าอีก keyword หนึ่งคือคำว่ามาเอะมาเอะนะครับก็เป็น keyword เหมือนกันอ่ามันแปลว่าก่อนหน้าใช่ปะก่อนหน้านี้เธอเคยใส่แว่นเนอะอ่าดังนั้นแล้วปัจจุบันคือไม่ได้ใส่แล้วนะครับอ่าคำถามที่ถามว่าคุณคาซึมิเนี่ยใส่แว่นใช่ไหมก็คือต้องบอกว่าไม่ใช่นะผิดไปเนอะนะครับอ่าเคยใส่ในสมัยก่อนนะครับอ่าต่างกันตรง tense แล้วก็ keyword คือคำว่ามาเอะแปลว่าก่อนนะครับแปลว่าก่อนอ่าพูดถึงการใส่แว่นมาร้องเพลงกันดีกว่านะครับญี่ปุ่นนี่ก็โคตรเรื่องมากครับใส่ทีละอย่างก็ใส่แต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกันอ่าใส่แว่นคำหนึ่งใส่หมวกคำหนึ่งใส่เสื้อคำหนึ่งคนไทยก็ใส่ใช่ป่ะแต่ญี่ปุ่นนี่มีหลายมีหลาย verb นะครับถ้าใส่ซืบงอ่าซืบงอะไรเนี่ยซืบงไม่ใช่สบงนะครับจีวรไม่ใช่นะซืบงนี่แปลว่ากางเกงอ่ากางเกงจะใช้ verb หักคืออ่าหักคือชัดจือ่าพวกเสื้อนะครับพวกกิโมโนะพวกนี้จะเป็น verb คิรุคิรุนะครับแล้วก็อ่าโบชิแปลว่าหมวกจ้ะจะเป็น verb นะครับคาบุรุคาบุรุสุดท้ายจ้ะเพิ่งเจอเป็นข้อสอบใช่ป่ะเมกาเนะอ่าเมกาเนะแปลว่าแว่นตาใช่ป่ะอ่าก็จะเป็น verb คาเกรุอ่าคือภาษาไทยเนี่ยแปลว่าใส่หมดเลยจ้ะแต่ญี่ปุ่นเรื่องมากนะครับคือจะมีการใช้ verb ไม่เหมือนกันอ่ามาร้องเพลงดีกว่าเนอะズボンを履くシャツを着る帽子をかぶるメガネをかけるอีกรอบเร็วズボンを履くシャツを着る帽子をかぶるメガネをかけるใส่ズボンกางเกงเป็น verb 履くจะเป็นกางเกงนะคุซึรองเท้านะครับกระโปรงสกาโตะพวกของต่ำๆจะเป็นหักคือหมดเลยญี่ปุ่นจะมีการแยกของนะของต่ำๆคือหักคือนะครับใส่เสื้อจะเป็นเสื้อเชิ้ตเสื้อยืดก็เป็นคีรุนะครับใส่หมวกอ่าคาบุรุใส่แว่นจะเป็น verb คาเครุนะครับอ่าจะมีการแยกเป็นอยู่สี่ verb นะอีกรอบเร็วズボンを履くシャツを着る帽子をかぶるメガネをかけるนะครับอ่าก็เป็นแตกศัพท์เพิ่มเติมให้นะจ๊ะอย่างที่บอกว่าต้องผันให้คล่องนะกับหมั่นท่องศัพท์คันจิใช่ไหมครับอ่ะอย่างโจทย์ข้อเมื่อกี้อ่าจะมีคันจิตัวนี้ใช่ไหมที่เจอคำว่ามะเอะแปลว่าข้างหน้านะครับอ่าหรือก่อนก็ได้จากมะเอะนะครับแปลว่าข้างหน้าหรือก่อนนะครับญี่ปุ่นเนี่ยสำคัญมากๆจากมินาซังต้องพยายามท่องเสียงอ่านคันจิให้ได้สองเสียงนะเพราะว่าข้อสอบบางทีเนี่ยจะถามเสียงอ่านคันจิเหมือนกันคำว่ามะเอะมีอีกเสียงหนึ่งจะออกเสียงว่า เซง เซงนะครับอย่างคำว่าก่อนเที่ยงนะครับ เรียกว่าโกเซง สังเกตนะคันจิตัวเดียวกันเลยเห็นไหมแต่มีสองเสียงนะครับอยู่หนึ่งตัวออกเสียงว่ามะเอะผสมกันออกเสียงว่าเซงนะออกเสียงว่าโกเซงนะครับโกเซง อ่าก็จะแปลว่าก่อนเที่ยงวันหรือว่าถ้ามีการเติมหน้าเวลาก็ออกแนวเป็น เอ เอ็ม ใช่ไหมอ่าก่อนเที่ยงวันนะครับอย่างเช่นโกเซงคุจิก็คือเก้าโมงเช้าเป็นต้นเนอะนะครับอ่า เขาเรียกเสียงอ่านแบบนี้ว่าเสียงจีนจ้ะอ่าเสียงจีน หรือเขามีชื่อเรียกว่าองโยมิอ่าแปลว่าเสียงจีนนะครับองโยมิ องโยมิ วิธีจำเนี่ยเสียงจีนเนี่ย จะใช้ต่อเมื่อองค์ลงองค์ลงคือมีการผสมกันนะครับมีการรวมร่างกัน องค์ลงเป็นเสียงจีนนะองค์โยมิออกเสียงว่าเซงนะเป็นโกเซงโกเซงถ้าอยู่หนึ่งตัว อยู่หนึ่งตัวจะเป็นเสียงญี่ปุ่นนะครับ ก็คือคำว่ามะเอะเขาเรียกว่าเสียงแบบคึงโยมิ คึงโยมินะครับ คึงโยมิโอเคนะครับนี่คือความยากของคันจิ หนึ่งตัวมีอยู่สองเสียงนะเสียงญี่ปุ่นกับเสียงแบบจีนนะครับก็ต้องพยายามท่องจำไปให้ได้นะครับทีนี้คันจิไม่ยากจ้ะคันจิบางตัวเนี่ยจะมีที่มานะครับ โอเคว่าภูเขาก็ง่ายใช่ป่ะหน้าตาเหมือนเหมือนภูเขาเลยนะภูเขาโอ้ยเหมือนเป็นแบบเป็นสันเขาใช่ไหมครับอ่าแม่น้ำก็แม่น้ำถือว่าเป็นสายน้ำอ่า ภูเขาเรียกว่ายามะใช่ป่ะแม่น้ำคือคาวะ อ่าสังเกตจากคันจิอักษรจีนเนี่ยเขาเขาสร้างมาจากรูปร่างของธรรมชาติเนอะอ่าภูเขาก็เป็นสันเขาแม่น้ำก็เป็นสายน้ำนะครับอ่าแต่บางทีบางตัวเนี่ยเราสามารถอ่า จดจำจากต้นตอมันได้เหมือนกันนะจ๊ะอย่างเช่นคำนี้นะครับคำนี้ บางคนถ้าถ้านั่งนั่งท่องนั่งจำอาจจะจำไม่ได้นะเขียนยากจังเลยอ่าไม่ยากจากด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นหยดน้ำใช่ป่ะหยดน้ำอ่า ด้านล่างสังเกตนะเขียนคล้ายคำว่าคาวะถูกไหมก็คือเป็นแม่น้ำถูกไหมอ่าเป็นแม่น้ำนะครับ ส่วนด้านบนที่มาของมันพยายาม imagine ถึงสมัยก่อนนะครับจะเป็นรูปร่างของเด็กอ่าน่าสงสารมากเด็กเนี่ย หัวทิ่มอ่าเด็กหัวทิ่มไหลไปตามสายน้ำก็คือมันเลยแปลว่าไหลนะครับสมัยก่อนมีน้ำท่วมถูกไหมน้ำท่วม เด็กโดนน้ำซัดไปเลยจ้ะตามสายน้ำอ่า เลยแปลว่าไหลก็คือ verb นากาเลหรืออ่านากาเลหรือนะครับ แปลว่าไหลนะครับ ถ้าอีกตัวหนึ่งจ้ะถ้าเป็นเสียงจีนออกเสียงว่าลิ่วอ่าอย่าง verb ลิวโกซึรุอ่าลิวโกซึรุ พยายามเดาจากความหมายเนอะอ่าบางอย่างมันไหลไปแสดงว่ามันมีการอะไรครับมีการแพร่กระจายแพร่หลายเนอะอ่าริวโกซึรุแปลว่าแพร่หลายนะครับแพร่หลาย อย่างเช่นโคโนอุตาวะเพลงเพลงนี้เนี่ยริวโกสตีมัสกำลังแพร่หลายอยู่เป็นต้นเนอะนะครับอ่าสังเกตว่าคันจิเนี่ยเราสามารถจดจำได้จากต้นตอของมันด้วยเนอะจะทำให้เราจำคันจิได้มากขึ้นนะจ๊ะอ่าแล้วก็อย่าลืมนะจดจำทั้งเสียงญี่ปุ่นอ่านาคาเรหรือ แล้วก็เสียงจีนจ้ะลิ่วจำให้ได้ทั้งสองเสียงนะครับเพื่อว่าข้อสอบ PAT ถามจะได้ตอบได้นะครับ โอเคนี่คือเป็นตัวอย่างของคันจิภาษาญี่ปุ่นนะครับอย่าลืมนะผันให้คล่องหมั่นท่องศัพท์คันจินะครับ ก็ตอนนี้เนอะจิกังงะอามาริไนเดสเนเวลาเริ่มเหลือน้อยแล้วไม่ค่อยมีเวลาแล้วนะครับเพราะว่าใกล้จะสอบ PAT ญี่ปุ่นกันแล้วนะ PAT ครั้งแรกจะสอบตอนเดือนตุลาคม PAT ญี่ปุ่นนะครับครั้งที่หนึ่ง สอบวันที่สามสิบตุลา จูกัตสึใช่ไหมสั้นจูนิจินะครับสอบญี่ปุ่นครั้งแรกตอนสามสิบตุลานะครับอีกครั้งหนึ่ง จะสอบตอน วันที่แปดมีนาเนอะสร้างกัตสึนะครับระวังนะวันที่วันที่แปดออกเสียงวันแรกวันที่แปดปกติแปดคือหาจิถูกไหมอย่างเช่นร้านหาจิบ้างล่าเหม่งถูกไหมบะหมี่เบอร์แปดอ่าแต่ระวังจากวันที่แปดจะไม่ใช่หาจินะจะเป็นออกเสียงว่าโยกะ โยกะต้องจำพิเศษไปนะเป็นสร้างกัตสึโยกะ อ่าสอบครั้งที่สองในวันที่แปดมีนานะครับอ่า ทีนี้ครั้งที่สองเนี่ยมันจะยากขึ้น ดังนั้นถ้าใครเตรียมตัวทันเนี่ยพยายามทุ่มเทครั้งที่หนึ่งเยอะๆนะครับมันจะง่ายกว่าครั้งที่สองนะครับเพราะเขาถือว่าเราเนี่ยเรียนจบม หก แล้วไงใกล้จบแล้วเลยออกข้อสอบยากขึ้นนะครับครั้งแรกยังอยู่ประมาณม หก เทอมหนึ่งใช่ป่ะยังปราณีเราอยู่ยังเมตตาเราอยู่นะครับ นิดนึงนะพูดถึงโยกะนะครับ บางคนลืมแล้วกันนะถือว่าสำคัญนะครับ ก็เรามาทบทวนเล็กน้อยแล้วกันเนะเกี่ยวข้องกับวันในสัปดาห์นะวันที่ต่างๆนะครับมีเพลงให้ร้องเหมือนกันอ่าใครคิดเล็กน้อย หนึ่งซือตาจีนะครับแปดโยสิบโทอ่าท่องเร็วหนึ่งซือตาจีแปดโยสิบโทสามมิกสี่ยก หกมุยอ่า ก็คือว่าวันที่ของญี่ปุ่นเรื่องมากเหมือนกันจ้ะปกติหนึ่งคืออิจิถูกไหมสองคือนิสามคือซังปกติเนอะ นับหนึ่งสองสามทีนี้วันที่หนึ่งจะเรียกว่าซือตาจินะครับวันที่สามอ่า พวกนี้เนอะให้เราใส่คำว่าคะต่อท้ายไปนะครับอย่างแปดคือโยกะใช่ป่ะสิบคือโทกะสามก็เป็นมิกะสี่จะเป็นหยกกะจะไม่ใช่ซังนะอ่าวันที่สามจะเป็นมิกะวันที่สี่ไม่ใช่ย่งจะจะเป็นหยกกะต้องค่อยๆจำไปนะอีกเล่าเร็วหนึ่งซีตาจีแปดโยสิบโทสามมิกสี่ยกหกมุยนะครับอ่าแล้วก็ท่องต่อนะ มาถึงวันที่เจ็ดนะครับ เจ็ด ปกติเรียกว่านั่นน่ะอ่าแต่วันที่เจ็ดจะเปลี่ยนเป็นนาโนกะอ่าจะเปลี่ยนเสียงไปนะครับ แล้วก็เก้าปกติคือคิวถูกไหมคิววันที่เก้าเรื่องมากครับเปลี่ยนเป็นโคโกโนกะอ่าปวดหัวไหมครับบางคนไม่เคยได้ญี่ปุ่น ไหวไหมเนี่ยอ่าสู้ๆครับกัมปติกดาไซนะเจ็ดนาโนเก้าโคโกโนกะนะครับอ่าแล้วก็ สองปกติคือนิ วันที่สองคือฟุซึกะนะครับส่วนวันที่ห้าปกติคือโกอ่าก็เป็นอิอิซึกะนะครับ ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วสู้ๆนะครับ อ่าเมื่อกี้เราร้องเพลงไปนะหนึ่งซุยตาจีแปดโยสิบโทสามมิกสี่ยกหกมุยใช่ไหมอ่าเจ็ดนาโนเก้าโคโคโนเจ็ดนาโนเก้าโคโคโนสองฟุจือหาอิจือสองฟุจือหาอิจือยี่สิบคือฮัตจือรวมเป็นฮีซึเกะนะก็คือว่าฮีซึเกะแปลว่าวันที่นะเดทนะครับอ่า ก็คือว่ามินาซังเนี่ยจะเอาคำเหล่านี้ตามด้วยคะเหมือนกัน วันที่เจ็ดจะเป็นนาโนกะไม่ใช่นานะ นะครับวันที่เก้าไม่ใช่คิวนะจะเป็นโคโกโนกะนะครับอ่าวันที่สองไม่ใช่นิเป็นฟุซึกะวันที่ห้าไม่ใช่โกเป็นอิซึกะเป็นต้นเนอะอ่าอีกแล้วเร็วหนึ่งซุยตาจีแปดโยสิบโทสามมิกสี่ยกหกมุยเจ็ดนาโนเก้าโคโคโนเจ็ดนาโนเก้าโคโคโนสองฟุซึฮะอิจือสองฟุซึฮะอิจือยี่สิบคือฮัตจือรวมเป็นฮีซึเกะนะครับระวังว่ายี่สิบจะเป็นหัตซึกะอ่าไม่ใช่นิจูนะครับโอเคทีนี้ก็มาทิ้งท้ายกันเล็กน้อยนะอ่าก่อนจะสอบ PAT ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองกันนะครับ ก็ฝากทิ้งท้ายก่อนจะสอบ PAT ญี่ปุ่นครั้งที่หนึ่งในเดือนตุลาคมเล็กน้อยนะหนึ่งคือมินาซังต้องมีจีชิงอ่าจีชิงนะครับตัวจีก็มาจากตัวจีบุงตัวเองจ้ะอ่า ส่วนตัวชิงมันแปลว่าเชื่อก็คืออะไรเอ่ยจีชิงคือความเชื่อมั่นในตัวเองถูกไหมครับเราต้องมีก่อนเนอะให้ทุกคนพยายามท่องไว้นะท่องในใจเนอะ เดคิไนโคโตวะไนอ่าสมัยก่อนพี่โฮมเนี่ยติดตรงหัวเตียงเลยจ้ะอ่าแบบว่าเตือนตัวเองว่า nothing is impossible นะครับอ่า คือถ้ามีนักสร้างเนี่ยท้อตั้งแต่แรกมันก็จะจบเหตุกันพอดีใช่ไหมอ่าเราต้องเชื่อมั่นในตัวในตัวเองก่อนว่าทำได้นะอ่าสองคือ ชิคาริจุมบิสึรุก็คือว่าเตรียมตัวอย่างเต็มที่นะครับอย่างที่บอกว่ามันท่องศัพท์คันจิกับพยายามผันให้คล่องอ่าถือเป็นเคล็ดลับสำคัญในการสอบ PAT ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็สุดท้ายคือพยายามหมั่นฟุกุชูซึรุนะครับฟุกุชูซึรุแปลว่าทบทวนนะครับสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าเนื้อหาในการสอบบางคนต้องสอบทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษถือว่าสังคมด้วยนะครับพยายามแบ่งเวลาในการทวนเนื้อหาที่เราอ่านไปอย่างเช่นญี่ปุ่นอ่านวันจันทร์ถูกไหมอาจจะมาทวนอีกรอบหนึ่งวันพุธนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ลืมก่อนสอบนะครับคือมีความเชื่อมั่นก่อนสองคือ อะไรครับพยายามทุ่มเทพยายามขยันแล้วก็สำคัญมากๆคือการทบทวนนะฟุกุชูซึรุนะครับ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะประสบความสำเร็จในการเตรียมตัวสอบ PAT ญี่ปุ่นนะครับก็ขออวยพรให้ทุกคนเนี่ยนะครับโกก็คือเดคิมัสโยนี่ขอให้ทุกคนสอบผ่านนะครับสอบผ่าน สอบผ่านเขาเรียกว่าโกคักคุนะครับโกคักคุ เคล็ดลับในการสอบถ้าบางคนเริ่มไม่ไหวนะอาจจะพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับอ่าญี่ปุ่นมีมีเหมือนกันนะอยากจะสอบคะแนนดีเนี่ยให้เอาสิ่งของห้าเหลี่ยมเข้าห้องสอบอ่าลองดูแล้วกันนะบางคนไม่ไหวละอ่าพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งของห้าเหลี่ยมนะครับ เพราะว่าห้าเหลี่ยมเขาเรียกว่าโกคักคุอ่าห้าเหลี่ยมคือโกคักคุนะครับเสียงคล้ายกับโกคักคุแปลว่าสอบผ่านสอบได้นะครับ อ่า เสียงคล้ายๆกันนะโกคักคุแปลว่าห้าเหลี่ยมใช่ป่ะโกคักคุเป็นเสียงยาวแปลว่าสอบได้นะครับเขาเลยนิยมว่าเวลาเข้าห้องสอบจะเอาพวกสิ่งของห้าเหลี่ยมจะเป็นยางลบห้าเหลี่ยมอ่าเป็นนะต่างหูรูปห้าเหลี่ยมเข้าห้องสอบอ่าเป็นเคล็ดลับในการสอบนะครับแล้วก็ ขออวยพรให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จนะครับกัมบาริมาโชเราจะเราจะพยายามไปด้วยกันนะครับอ่าก็ ถ้ามีโอกาสกลับมาเจอกันใหม่ในรายการ Admission Gang ครับสำหรับวันนี้ก็สยโยนะระบ๊ายบายครับ